โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา unbox หรือรีวิวนะครับ ตัวเครื่องนวดหน้านะครับ ยี่ห้อนี้ครับนะครับ ผมซื้อมาในราคา 990 บาทครับ นะครับ ก็ซื้อมาก็จะมีตัวแถมที่ชาร์จให้เป็น Type C ครับ ครับ ตัวนี้นะครับเป็นที่ขัดหินธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่เหมือนตัว ที่เป็นกระแสไฟฟ้าครับเป็นหินขัดธรรมชาตินะครับ ตามสเปคเลยนะครับ สามารถสั่งได้จาก Shopee ครับ มีอยู่ใน Shopee นะครับ ผมแกะให้ดูนะครับ เป็นลักษณะนี้ ผมชาร์จเรียบร้อยแล้วครับ เต็มนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอ ให้คุณผู้หญิงใช้ครับ ว่ามันจะโอเคไหมนะครับ ก็จะมีถุงแถมมาให้แบบนี้นะครับ นี่ถุงนี้ครับ มีถุงแถมมาให้นะครับ โอเค เดี๋ยวประมาณนี้นะครับผม